สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเรียนถามทั้งสองท่านว่าตั้งแต่ทำธุรกิจ Giffarine มาจนถึงวันนี้ครับทั้งสองท่านครอบครัวของทั้งสองท่านเนี่ยได้รับอะไรจากธุรกิจของ Giffarine ไปแล้วบ้างครับคุณนุชครับ
ค่ะ ค่ะอย่างแรกก็คืออาจจะน่าจะเป็น อิสรภาพทางด้านการเงินนะคะที่เรามีมากขึ้นนะคะ
ครับ อืม
มีอิสรภาพทางด้านเวลาด้วยเราอยากไปไหน
ครับ
คุณพ่อคุณแม่อยากไปเที่ยวไหนเจ็บป่วยเราสามารถไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องกังวลใจ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ในเรื่องของมรดกตกทอดให้กับลูกของเรา
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าได้เป็นความมั่นคงแล้วก็เป็นความสุขใจด้วยในแง่ของรายได้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะรายได้ก็เป็นรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคงเลยค่ะ
ครับ
ธุรกิจ Giffarine นี่ทำมากได้มาก
ครับ
ทำน้อยอาจจะได้น้อยไม่ทำเลยก็ยังได้แต่คือเราไม่เคยหยุดที่จะทำเลยเพราะฉะนั้นรายได้ก็
<laughs> ครับ
เราพอใจในรายได้เลยอะค่ะ
ครับคุณปุ้ยบอกว่าเป็นคนมีเป้าหมายว่าอยากท่องเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ได้ไปต่างประเทศกับ Giffarine ด้วยไปที่ไหนมาแล้วบ้าง
ครับ ไป ฮ่องกงครับ
ครับ
สิงคโปร์ดูไบฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์เบลเยียม
โอ้
แล้วก็ไป ญี่ปุ่น
หลายประเทศเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
ไปเที่ยวกับ Giffarine หลายประเทศแบบเนี้ยประสบการณ์ทั้งการแข่งขันท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมันเหมือนมันได้ให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างครับ
ครับ ประสบการณ์จากการแข่งขันนะครับก็ผมมองแล้วมันจะทำให้เรามีขนาดองค์กรเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็มันจะทำให้เรามีรายได้มากขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดเราติดการแข่งขันท่องเที่ยวต่างประเทศ และเราก็จะมีผู้นำเติบโตอย่างมั่นคง
อ่า ครับ
เพียงแค่เราตัดสินใจครับ
ดูเหมือนว่ามันไม่ได้แค่การไปเที่ยวแต่ระหว่าง
ครับ
ใช่ค่ะ
ทางการแข่งขันน่ะได้ทั้งทำงาน
ครับ
สร้างคน
ครับ
มียอดธุรกิจที่ดีมีรายได้ที่ดีด้วยแล้วก็มีผู้นำที่เติบโตนี่เป็นผลพลอยได้จากการพาตัวเองลงสู่สนามการแข่งขัน
ครับ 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 ครับ
นะครับมาถึงแรงบันดาลใจต่อไปเขาบอกมนุษย์เราเนี่ย บางทีอยู่ได้ด้วยแรงบันดาลใจ
ครับ
นะทุกวันนี้อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ทั้งสองท่านมีพลัง
ค่ะ
ในการทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนฮะ
อย่างผมเองก็ต้องเป็นเรื่องเป้าหมายทางด้านการเงินเพื่อเอามาตอบสนองความต้องการของครอบครัวเราได้
ครับ ครับ
ให้เงินมากขึ้นนะครับแล้วแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งก็ทีมงาน
ครับ
คือเราพาเขาเข้ามาสู่ธุรกิจ Giffarine แล้ว
อืม
เราอยากให้ทีมงานทุกคนประสบความสำเร็จเหมือนเรา
ครับ
เรามีพันธสัญญาที่คุยกันไว้อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้ทีมงานทุกคน ประสบความสำเร็จเหมือนกับเราให้ได้
อ่า
มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผมต้อง เต็มที่กับธุรกิจนะครับ
ดูเหมือนเป็นแรงบันดาลใจทั้งของตัวเองด้วยแล้วก็ของทีมงานด้วย
ค่ะ
ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีชีวิตเพื่อคนอื่นละมีเป้าหมายเพื่อคนอื่นละนะครับครอบครัวเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จมีความมั่นคงก็ต้องเดินหน้าต่อไปสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่หรือคนที่เป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
ผู้สนใจทำธุรกิจมือใหม่ใน Giffarine มีอะไรอยากจะแนะนำเขาไหมครับว่าถ้าเขาเริ่มต้นเขาต้องเริ่มต้นยังไงบ้าง
ถ้าเหมือนกับผมนะฮะผมแนะนำได้เลยว่า พยายาม ตั้งใจ แล้วทำโดยที่ตัวเองทำเยอะๆแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ครับ ครับ ครับ
ศึกษาข้อมูลเยอะๆ
ครับ
นะครับแล้วก็พยายามมองถึงเป้าหมายที่เราต้องการ
อืม
อนาคตของเรา
ครับ
ครับว่าแล้วก็ทำอย่างจริงจัง
พยายามมีเป้าหมายเอาไว้นะนึกถึงอนาคตเอาไว้
ใช่ค่ะ
ครับ
ด้วยนะครับแล้วก็ในแง่ของวิธีการที่เราจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็คงต้องอาศัยความอดทนพอสมควรมีไหมฮะทีมงานที่รู้สึกว่าทำไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกท้อมีวิธีการที่จะกระตุกให้เขาหยุดท้อได้ยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ผมก็ จะถามเขาว่าคุณมีความต้องการกับธุรกิจกิฟฟารีนอยู่หรือเปล่า
อ่า
ถ้าคุณยังมีความต้องการอยู่ มีปัญหาตรงไหนบอกพี่ได้นะ
ครับ
ใช่มีขัดข้องตรงไหนบอกพี่ได้แล้วเราค่อยมาเคลียร์กันทีละเปาะทีละเปาะไป
ครับ
ใช่ค่อยๆทำไป
ครับ
ครับ
ทุกวันนี้ยังคงพัฒนาตัวเองอยู่ไหมครับเพราะว่าความรู้เนี่ยมันเรียนเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดคุณนุชทุกวันนี้ยังคงหาข้อมูลใส่ตัวพัฒนาตัวเองยังไงบ้างทุกวัน
แน่นอน ค่ะพัฒนาก็คือนุชเนี่ยจะเข้า เกี่ยวกับความรู้อะไรที่บริษัทมีให้นะคะมีแคมเปญอะไรก็จะเข้าร่วมอยู่ตลอดไม่เคยขาดเลยค่ะแล้วก็อาจจะดูช่อง
ครับ ครับ
Giffarine Channel อยู่เสมอเลยดูเกือบทุกวันนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
Giffarine Channel เนี่ยคือแหล่งความรู้ที่สำคัญในการทำธุรกิจของเราเลยค่ะ
ครับ ครับในส่วนของการเดินทางทางธุรกิจมาถึงวันนี้แล้วอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่ช่วยเป็นแรงใจสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จอยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็คุณหมอต้อยครับที่เปิดบริษัทกิฟฟารีนให้คนไทยของเรานะครับแล้วก็ต้นสายครับพี่เหรียญสุพรธัญวาส
ครับ ครับ
แล้วก็อาจารย์เรนูอาจารย์อนันต์อินทราพร
ครับ
แล้วก็พี่สมภพพี่จิรนันท์ไตรทองที่ เป็นคนเล่าความสวยงามธุรกิจให้เราฟัง นะครับแล้วก็พาเราทำงานตามแผนที่เราวางไว้
ครับ
แล้วก็อีกสองท่านครับถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีผมในกิฟฟารีนแน่
อืม
พี่จันเพ็ญและพี่มงคลวัฒนา
ครับ
หลังจากนั้นก็คงจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ครับ
ครับ
ศูนย์ทั่วประเทศเลยนะครับแต่ที่ผมอยู่ก็จะมีศูนย์สอยดาวศูนย์จันทบุรีศูนย์ตราด
ครับ
แล้วก็ sideline ครับทีมงานกิฟฟารีนตะวันออก
ครับ
แล้วก็ จะมี sideline ครับพี่ไก่ภัทรบนบึงเสริม
อืม
ที่ ช่วยแนะนำวิธีการคิดบวกในช่วงชีวิตที่ผมกำลังท้อ
ครับ
นะครับ
ก็ทำให้เราผ่านพ้นตรงนี้
ครับ
ใช่
มาได้คุณนุชมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงท่านผู้ชมที่อยากจะประสบความสำเร็จใน
ค่ะ
Giffarine ไหมครับมีคำแนะนำหรือมีกำลังใจอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะให้คุณเชื่อให้ทำ Giffarine แบบให้คุณเชื่อเลยนะคะว่า Giffarine เนี่ยสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จมีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาได้จริงๆค่ะ
ครับ ในแง่ของคนทำธุรกิจหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะกลัวว่า
ค่ะ
ตัวเองเป็นคนพูดไม่เก่ง
ครับ
ตัวเองเป็นคนไม่มีเวลาตัวเองเป็นคนไม่มีต้นทุนหรือตัวเองเป็นคนที่ไม่รู้จะไปชวนใคร เอ๊ะความรู้สึกพื้นฐานเบื้องต้นแบบนี้เราจะมีวิธีการแก้มันได้ยังไงบ้าง พูดไม่เก่ง ไม่มีต้นทุนนะไม่รู้จะไปชวนใครไม่มีเวลา
ก็เปรียบเทียบให้เขาฟังว่าครับว่าเหมือนที่คุณไปกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าคุณกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยคุณเล่าให้เขาฟังว่าชวนเพื่อนไปกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
มันก็เหมือนการเล่าเรื่องดีๆกับ Giffarine ให้ฟังเหมือนกัน
ครับ
ว่าถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์จริงใช้ดีตรงไหนคุณก็เล่าเรื่องราวดีๆให้ฟังเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ต้องพูดเก่งเลย
อืม ครับ
เป็นการเล่าเรื่องจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยว่า จะผิดหวังหรือเปล่าในการเล่าใช่
ดูเหมือนเขาอาจจะกลัว
ครับ
ไปในสิ่งที่ยังไม่ได้ลงมือทำ
ใช่ครับ
นะ
ใช่
และการที่สามีภรรยาสองคนตัดสินใจทำธุรกิจ
ค่ะ
Giffarine ด้วยกัน ช่วยกันทำทั้งคู่ทั้งสามีและภรรยาเนี่ยมีข้อได้เปรียบยังไงบ้าง
ครับ คืออันดับแรกคือเราคิดเหมือนกัน
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นคิดเหมือนกันแรง active ของเราทั้งคู่ก็จะมากกว่าคนอื่นเขา
อืม
ใช่ ครับ
บางคนภรรยาทำ
อ่า
สามีไม่เห็นด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคุณปุ้ยมีอะไรอยากจะฝากบอกคุณสามีที่กำลังชมรายการของเราอยู่ไหมครับว่าการมาช่วยภรรยาทำเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อครอบครัวยังไงฮะ
คืออันดับแรกผมอยากจะบอกว่าถ้าผู้ชายทำ Giffarine แล้วส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จเร็ว
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายไม่ค่อยทำ
อืม
นะครับลองตัดสินใจทำเลยว่าอนาคตของคุณอยู่ในมือคุณเอง
ครับ
คุณสามารถเลือกที่จะสร้างอนาคตคุณได้ถ้าคุณทำ Giffarine นะครับ
ครับ ผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้พวกเราก็คงจะได้ข้อคิดดีๆจากแขกรับเชิญคนพิเศษทั้งสองท่านไปแล้วเรียกว่าเริ่มต้นมองให้เห็นโอกาสและทำชนิดที่เรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการอย่างแท้จริงสองอย่างนี้แหละครับการเปิดใจรับโอกาสแล้วก็การใส่ความรู้สึกของการเป็นเจ้าของกิจการก็จะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นนะครับแล้ววันนี้ทั้งสองท่านคงเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจของ Giffarine นะครับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วพบกับแขกรับเชิญของเราท่านใหม่ได้ในโอกาสต่อไปวันนี้ผมพร้อมทั้งคุณปุ้ยและคุณนุชต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ